สวยจังแลเครื่องนี้ แม่เอ้ย ราคา <sighs> คิดหนัก ไม่เบี้ยนี่ แต่อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่จัง
มีอะไรให้เราช่วยแนะนำไหมคะ
คือจริงๆ แล้วหนูอยากได้โทรศัพท์ซัมซุงรุ่นใหม่มากๆ เลยค่ะ แต่ติดที่ว่าเงินในบัญชีหนูมีไม่พอ บัตรเครดิตหนูก็ไม่มีค่ะ หนูอยากได้มากๆ เลย แต่ว่าหนูควรทำอย่างไรดีคะ พี่ช่วยแนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะทาง Jaymart ของเราทำแคมเปญร่วมกับ Samsung Finance Plus ค่ะ เพียงแค่นำบัตรประชาชนมาใบเดียวค่ะ ก็สามารถรับสิทธิ์ค่ะ ในการผ่อน Samsung Galaxy รุ่นใดก็ได้ แล้วอนุมัติไวภายใน 3 นาทีด้วยค่ะ รับดอกเบี้ยพิเศษเพียง 0.87% ฟรี ไม่มีค่าดำเนินการ ผ่อนไม่ถึง 1,000 บาท อนุมัติปั๊บ รับเครื่องได้ทันทีค่ะ ว้าว เอาเลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เรายังมีฟรีประกันภัยนานสูงสุดถึง 2 ปี และศูนย์บริการหน้าจอแตกนานสูงสุดถึง 1 ปี ด้วยศูนย์บริการมาตรฐานชั้นนำค่ะ ฟรีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานสูงสุดถึง 30 วัน และประกันเสียชีวิตสูงสุดถึง 30,000 บาท และกรณีเกิดอุบัติเหตุมีค่ารักษาถึง 3,000 บาทต่อครั้ง ที่สำคัญไม่ต้องใช้บัตรเครดิตสักใบ ได้ค่ะ เอาบัตรไปเลยค่ะ ให้เราได้เป็นเพื่อนที่ดีของคุณ เพราะ Jaymart บริการด้วยใจ ทุกความใส่ใจคือการบริการของเราค่ะ